ใหญ่ด้วย แล้วน้ำหนักเราขึ้นไปเยอะ
อืมอืม เวทขึ้นไปเท่าไหร่ปีไปเท่าไหร่
ขึ้นไป 128 ปอนด์ครับ
อ๋อ
ยังทำไม่ได้ 120เพิ่งหยุดไปนาน
ครับครับ อืมปกตินี่ชกประมาณเท่าไหร่เวทไหน
120อะไรครับ
อ่าก็พอได้อยู่ใช่ไหม
ก็ขอบคุณเสียหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวค่าตัวให้20,000แล้วก็พี่อีกคนหนึ่งให้มาแล้วก็คุณอัจฉริยะ
อ่าอ่า อ่า ครับ
ให้มาอีก10,000แล้วก็สจโต้งให้มาอีก10,000ครับ
อืมนี่ก็คือกำลังใจความพยายามของเราเนาะ
ก็ขอบคุณแฟนมวยครับที่
ตัดสินใจไงต่อ
อ่า
ราชดำเนินที่ตบมือ
ต่อไป ตัดสินใจไง
แล้วพี่หลงคิดว่าหลังจากไฟต์นี้นี่
อะไรนะครับ ก็อยากเอายังเอาอีกสักไฟสองไฟให้ป๋าจัดไฟลำลาให้อยู่ครับ
อ่า ครับผม
สู้อยู่นะ
ร่างกายผมยังทนเจ็บได้อยู่ครับ แต่โมโหตัวเองหน่อยนึงครับ
<laughs>
ขอทำร่างกายก่อน
อ่า
ครับขอทำร่างกายเดี๋ยวสู้ใหม่ครับครับผม
ขอทำร่างกายแล้ว
อ่าอ่า
ยืนยัน
เพราะว่าน้องเขามาเราไปเวทใหญ่เกินครับ 128 ปอนด์นึงโดน
อ่า เออ ปกติขอเอาชกเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้นะ
ก็เดี๋ยวซ้อมให้มันร่างกายดีเอาสัก 120อะไร
อืมอืม อ่าประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะ
ยืนยันอีกทีครับพี่หลง
ยังครับยัง อยากให้ป๋ามีไฟลำลาให้อีกสักเอาสักไฟสองไฟนะครับ
อ่า
ฝากแฟนบอลมวยหน่อยฝากแฟนบอลมวยทั่วประเทศหน่อย
เอา อ่า อ่า
อะไรนะครับ
ครับฝากแฟนมวยหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนมวยนะครับที่ติดตามผมนะครับผม
อืม
โอเคครับ
ขอโทษครับ
สู้ๆน้องชาย
ครับผม
คุยกันต่อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้วันฉลองนะโอเคโอเค